เราจะตามไปดูน้องพิมนะคะ ถ่ายพรีเซนเตอร์ค่ะ
ใส่กางเกงค่ะแม่
แผลผ่าตัดค่ะตื่นเต้นอะไรแผลผ่าตัด สวยมากสวยมาก สวยมาก
ช่วงนี้แบบไม่รู้เป็นอะไรเนื้อลูกพิมแบบอยู่ใกล้ๆไม่ต้องพรมน้ำหอมเลยอ่ะ
สวยพา
เป็นคนก็คิดก็แพง
พี่เชิญน้ำตาลค่ะรบกวน
กินด้วยกันทำงานค่ะก็ต้องแบบเติมพลังด้วยข้าวเช้าได้แม่ไปไผ่เธอกินเลยก่อนที่ Hwanjeab จะมา
ใช่
Hwanjeab ไม่ใหม่ก็หรอกองนัด8 โมง
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
9 โมงแล้ว
เจ้าของรายการไปไหนเนี่ยฮะฉันรอตั้งแต่วันนู้นจนถึงวันนี้ยังไม่มา
วันนี้เป็นวันแรกค่ะ
อ้าวแล้วนี่ใครเปิดรายการเนี่ย
ไม่มีการเปิดรายการ
เปิดรายการ
สวัสดีและนี่เลยคือรายการสับปาก Hwanjeab อยู่ไหน
ไฮไฮ ทำไมน้องหนุ่มอ้าปากค้างเลยอ่ะ ของน้องหวานแล้วคะเนี่ย
เดี๋ยวเราถ่ายอีกวันนึงจะไปหรือเปล่า
ไม่ไปทุกวันอ่ะ
อ๋อ แต่งหน้าเสร็จหรือยังเนี่ยมัวแต่
เสร็จแล้วค่ะไป เปลี่ยนชุด
แม่ ใส่กางเกงค่ะแม่
แผลผ่าตัดค่ะตื่นเต้นอะไรแผลผ่าตัด
นี่มีคนสนใจอะไรไม่รู้ค่ะ
มีคนโทรมา
แหกอีดอก
น่ารักดีอยากได้
น้องหวานดอดด่าให้หน่อย
น้องหวานลองไหม
มันใส่ไม่ได้อ่ะ
เขาใส่ไม่ได้เขาก็รู้ว่าใส่ไม่ได้แต่เราไม่ใช่ตะบิตะ
หวานเห็นพ่อพยายามยัดต้องขอเดี๋ยวเขาจะเห็นเขาเสียนะคะไม่ควรทำ
เป็นแบบเป็นคนตอแหล ไม่ได้เป็นการพูดแบบจากใจเป็นการพูดแบบตอแหล
การที่น้องหนุ่มเป็นสไตลิสต์แล้วโดนผู้จัดการด้อยค่าขนาดเนี้ยเป็นหวานนะหวานจะหันเข้าหัวกันไปแล้วโขกปุ้งหนึ่งแล้วตายเลย
ตายเลย
มันไม่ควรอยู่บนโลก
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
เคยโดนมาไม่ตายตอนที่เคยโดนมามันไม่ตายมันมึนๆนี่โทรไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยเอาเพียงจัดการเลยค่ะมันไหลมารยาทสิ้นดีเลยค่ะแม่
หนังค่ะน้องหวานเจี๊ยบ
ดูดิสิกินไปอะตะโกนพิมพ์นิยมหนีเลยกลัว
อุ้ยน้อง Hwanjeab อย่าด่าเขาเยอะกล้องในเธอ
ไม่รายการเขาไม่เคยมีคำว่าเยี่ยเลยได้หนีพูดสิเร็วๆได้พูดไปเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องพูดตลอดเวลาหน้าตัดมาช่าง ค่ะ
ไอ้นี้คุณ Hwanjeab เนี่ยเขาจะทำหน้าไตรมาสแต่ไตรมาสที่เขาจะต้องบุ๊กวันเลยนะเพื่อจะไปทำหน้าคือช่วงวาเลนไทน์ เพราะอะไร หวานอยู่วันวาเลนไทน์ไม่ได้เนี่ยหวานอยู่ไม่ได้หวาน ทนกับเทศกาลนี้ไม่ได้
เพราะอะไรคะ
หวานเกลือ ปีที่แล้วพี่แอมบอกว่าไงคะวาเลนไทน์ต่อให้หนีไปทำหน้า
เขาก็รักกันอยู่ดี
เขาอยากสลบไปเลย
โดยที่เราไม่ต้องรับรู้ไงว่าเขาไปไหนกับใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่แอมเข้าใจปะตื่นมาที15กูก็คือมาลอกมาแลกแล้วกูก็ผ่านข้ามแล้ว
ไม่ มันไม่เป็นความจริงต้องหูหายเขาเป็น
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ลูกนางพญานางขึ้นบิลบอร์ด อาจารย์ออนดูเรียบร้อยสุดๆเลยอ่ะ
อาจจะ save พลังงาน
แค่แดสวัสดีนะคะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นอีกเทปหนึ่งค่ะ ที่เป็นความภาคภูมิใจของน้องหวานกับน้องแอมแล้วก็น้องยอดมากๆเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะตามไปดูน้องพิมนะคะ ถ่ายพรีเซนเตอร์ค่ะ เป็นแบบเกี่ยวกับผิวพรรณจรรยาที่น้องพิมเขาโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ว่าแต่วันนี้ไม่ได้ถ่ายตัวเดียวถ่ายถึง2ตัวเลยนะ EP นี้เราจะพาไปดูงานของน้องพิมแบบแน่นๆจุกๆไปเลยว่าความสวยความเสียความปังของนางในออร่านางได้แบบจับแบบ ไปหมดเลย ตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มถ่ายกันแล้วไปค่ะไป
ตอนนี้วันนี้มาแบบหลายสื่อมวลชนมากเลยค่ะดิฉันก็ไม่ทราบนะคะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นนักแสดงหนึ่งทีมงานร้อย
ลูกทีมเขาต้องไป go inter
ก็เดือนหน้านะ
อุ๊ย
นะจับตาดูดีๆนะเขามีงาน go inter นะก็พูดง่ายๆว่าทุกพื้นที่มีแบบพิมพ์
Oh my goodness
อย่าลืมนะคะหลาย product เข้าได้ยังมีที่เว้นว่างให้คุณจับจองอยู่
หน้าตรงสวยนะพิมพ์เกือบตรงสวยเลยพิมพ์ สวยมากสวยมาก สวยมาก
ถ่ายเลยจ้า
ถ่าย react
ถ่ายทั้งวันเลยท้องเสียหรือเปล่า
ลูกสาวสวยเห็นลูกสาวสวยมากไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวพอไปเกาหลีกลับมาแล้วอ่ะ
พิมจะต้องอิจฉาแทน นี่
พิมคือใครคะหลบไป
นี่แฟชั่นเมืองหนาว
เราอยู่ที่เดียวกันใช่ไหมคะ
ก็ดูหนาวเหมือนกันไง
สวยมาก สวยสวย
Beautiful
โอ้ย สวยสวยมากสวยมากสวยมาก
จริงๆแล้วผมนางดีต้องมีผมเข้าบ้างแหละ
ใช่ต้องได้ผมแล้วเรียกฉันไปทำนะ
เป็นการขายงานแพ็คคู่
ห้ามันลูก ห้าลูกคืนนี้หนูเอาไปสัก6 คนนะลูก
อ๋อเซ็กโซฮาราจูกุ
แต่ข้างล่างไม่ได้นะ
ทำไม
แผลสมาน
ข้างล่างต้องอันนี้
แม่มันดูที่ผลงานสร้างหนูก่อน
เขาค่อนข้างจะ moody ตอนนี้เพราะว่าทะเลาะกับผัว
ไม่ได้ทะเลาะกับผัวค่ะ
แล้วเจ๊จะวีน
แล้ว โอ๊ยปักบูดไม่ทันเหนื่อยมาก
เนี่ยพอไปไม่ถูกก็แถ นี่เป็นไงตัวออก
ซ้ำ
สวยมากเลยค่ะแม่ป้อมแบบ จะมีสักวันที่แม่ป้อมจะแต่งให้หนูสวยเหมือนน้องพิมพ์ไหมคะเนี่ยที่ไม่เอาประหลาดประหลาด
ที่แต่งสวยก็ไม่เคยพูดถึงดอก
อยากเป็นอะไรก็งง
ว้าว
สวยมาก
ตอแหลค่ะ
ยังไม่ได้
เบื้องหลังที่เห็นนะคะจะเห็นแต่อาจารย์เอกยืนหนึ่งอยู่ด้านหน้า
สวยสวย
ก็คือจะเห็นแต่อาจารย์เอกอยู่หน้าอาจารย์ป้อมก็คือหลังอยู่ด้านใน
อะไรคะอีเตี้ย
ขอบคุณ ค่ะนี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะในส่วนของว่าการถ่ายทำของอันแรกชิ้นแรกของต้นปีนี้
จำวันผิดหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะต้องมีการไปถ่ายอันที่สองด้วยซึ่งจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามนะคะพอใจไหมคะ
พอใจเกิน100%ค่ะ
แม่เสือ
ชอบลุคไหนตอบได้ยังว่าชอบลุคไหน
ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยวเจอกันอีกวันหนึ่งนะคะ
ไม่แล้วไม่แล้ว
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะในส่วนของสับปากหวานเจี๊ยบที่ไม่มีที่หวานเจี๊ยบ
อีกแล้ว
เริ่มเลยวันนี้ก็คือถือว่าแบบลูกพิมพ์ก็มาผ่านงานพรีเซนเตอร์ช่วงนี้แบบไม่รู้เป็นอะไรเนื้อลูกพิมพ์แบบอยู่ใกล้ๆไม่ต้องพรมน้ำหอมเลยอ่ะ สุดเลย
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมาอีกได้นะคะ
ใช่เพราะว่าผลงานก็มีให้แบบดูจนถึงสิ้นปีก็ยังว่างในหลายๆจุดไปค่ะลูกเปลี่ยนชุดค่ะไป
เป็นปล่อย ไม่น่าไม่
ซึ่งเปลี่ยนหน้าของพี่ยิมคือเปลี่ยนสีปาก
ในที่เนี้ยถ้ารู้สึกว่าใครเป็นคนซีเรียสคือมีความผิดติดตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นไหมคะ
ไม่ได้ซีเรียสนะเจ้หน้าหนูดูซีเรียสหรอ
ซีเรียสครับ
เร็วเดี๋ยวไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวไม่ทัน
นี่
เฮ้ย
ช่วยด้วยใหม่หยุมหัวน้องพิมพ์ค่ะเอาใหม่ออกไปค่ะใหม่หยุมหัวน้องพิมพ์ค่ะ
ใช่มานานแล้ว
โอ้
ย
อย่า ได้อย่างนี้
เนี่ยค่ะ คนนี้เขาแบบปกติเป็นคนตั้งใจทำงานมาก
ใช่เขาดูเข้มขรึมมากครับ
แต่ช่วงนี้เขาของขาดนะคะทำไมคะ นี่ค่ะ ดูนะ ยังไงดีคะ
ยังไงภาพลักษณ์เราอ่ะ
โอเค ไม่ติด
DM เข้ามาได้ป่ะ
ไม่ต้อง DM เขามีคนเข้ามา
เรามาถามว่าโอนได้ไหม10,000
โอ้เดี๋ยวเป็นมิตร
บ่ายโมงแล้วนะของเจ๊ยบยังไม่มา
อันนี้แรงกว่า
มันรู้สึกสะท้อนในใจ
โอ้เสียงสั่นเลยเหรอเสียงสั่นเลยเหรอ
สวยพอ
เป็นคนก็คิดก็แผน
อันนี้คือชุดเป็นยังไงอะ
ยังไม่เห็นเลย
เหมือนกัน
ชุดน้องหนุ่มอ่ะตัดตลอดตัดทุกชุด ตัดป้ายทิ้งค่ะ แล้วก็มาใส่
Ready to wear
อ๋อ ready to wear
ว้าว
โอ้ดูดูโอ้ยโอ้ย
หน้าเสร็จแล้วจ้าเหลือผมค่ะตอนนี้
เขาบ้านเดียวกัน
ไม่ต้องรีบ
โอเคฉันไม่เคยทำช้าค่ะฉันเสร็จไวตลอด
นี่เธอเสร็จไวเหรอ จริงๆเขาคงหิวมากค่ะจริงๆวันนี้
บอกกลาง
นั่งขมิบอยู่
กระชับจริงป่ะ
ไม่งั้นเขาไม่ติดอย่างนี้หรอก
อุ๊ย
ติดอะไรจะใช้เงินฟ้า
โอ้ดูดูดูอ๋อนี่นี่
พี่ยิมแค่เปลี่ยนปากเองโอ้
เล่นกันเองเหรอ
เอาแล้ว
จ้า
เหมือนพี่พิมแต่งเองเลยค่ะทั่วไป อันนี้พี่เป็น makeup หรือเป็น touch up นะคะ
ชุดที่ใส่จริงๆแล้วอยู่ในห้องแอร์นะลูก แต่ว่าชุดอาจจะดูร้อนนิดนึงเพราะว่าเพิ่งกระทืบเสร็จ ไฟลุก
ได้ไหมคะพี่วี
ได้ค่ะสวยเลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นไปถ่ายกันดีกว่าค่ะ
เอเนจีเมื่อกี้ยังไงเราก๊อปปี้ได้ไหม
ไหนไหนหนึ่งสองสาม
มันไม่ได้อะค่ะ มันสไตล์ใครสไตล์มันเรามันสไตล์แบบน่ารัก
Hello Energy
ขายชุดว่ายน้ำนะคะน้อง
สังเกตตรงหูนิดนึงครับซีดแล้วเพราะว่าตึงตั้งแต่เช้าแล้วแล้วใส่แมสเด็กมาแล้วหน้าเราไม่ได้เด็กอ่ะ
ฉันอยากให้น้องพิมพ์ดูจึ้งจบไหม
ถ้าเธออยากจะดูจึ้งอันดับแรกถอดแว่นก่อน
จึ้งอยู่กันนะ
ลูกพิมพ์สวยจริงๆ ต้องขอบคุณหน้าผมพยุงชุด
ขอตอบรวมกันอันนึงเด็กอยากงานตอนนั้นทำเหมือนตอนแรกแบบพี่แบบเติมหน้ากันอยู่ใช่ปะแล้วสักพักมึงติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วก็เต้นพอกันขออันนึง
เดี๋ยวอะไรนะ
คลิปเด้งมาครับผมเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวให้ค่ะ
แม่ด้วย
อะไร
ทุกคน
งานการไม่ทำรับแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงาน
โอ้ยรักมากได้ยินเสียงครึบครึบครึบเลยอ่ะ โอ้ โอ้ย
โอ้ย
โอ้
ยังไม่เสร็จ
ถือว่าเอาไม่ครึ่งนึงอ่ะ
ก็ถือว่าประมาณ 70% นะ ก็คืออีก 30% ของหวานเจี๊ยบก็ยังไม่มา วันนี้จริงๆเราสงสารลูกเมฆมาก ก็คือจริงๆแล้วน้องเมฆมีขึ้นรายการใหม่ ก็คือจะต้องมีแบบคนไปดูนาง แต่นี่ก็คือแบบทุบหมด
เรารู้ว่าเมฆสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง ผู้ชายต้องดูแลตัวเองได้
งั้นไปเลยได้ไหม
พิมบอกอยู่ว่าเราต้องให้เมฆแสดงความเป็นแบบสุภาพบุรุษ
แต่เขาขึ้นรายการใหม่นะเพื่อนลูกอ่ะ
นี่พิมก็พรีเซนเตอร์ตัวแรกของปีนี้เลยนะ
ผู้ช่วยมาแล้วมึงแดกข้าวเสร็จ อ้วนขึ้นมาคะ เมื่อเช้ายังผอมอยู่เลยเมื่อเช้ายังผอมอยู่เลยอ่ะใบแก่แล้วอ้วนเลยเนาะ
เหลือกี่ชุดนะ
มา5 โมง
อ่ะเหลือกี่ชุด
เหลือ3 ชุด
เมื่อกี้เธอบอก2นะ อีกชุดนึงอยู่ไหนอะน้องนุ่ม
นั่นน่ะสิคะ ก็ไม่แน่ใจ
โอ้ อันนี้คือเตรียมที่จะสู้กับทีม
อันนี้คือเป็นงานคู่
เอ้ย
ทำไมเร็วจังอ่ะ
สวยต้องพยายาม
อ่ะ
รู้ครับ
คนเรียนมานะ
อีกฝั่งอ่ะ มาละอ่ะ energy มา energy มา
มา เดี๋ยวโดน
กว่าจะเริ่มเข้าใจ เรื่องก็ใกล้จะจบสิ่งที่คิดเพิ่งพบว่าไม่จริง
พี่ดุมไปกับเขาด้วยนะคะส่ง พี่ดุมไปด้วยนะคะ ไปนวดต่อในคุกนะคะ
ก็ขโมยให้รู้ขโมยไม่ขโมยทำไมคะ
พี่เชิญต่างค่ะรบกวน กระหม่อมทีนึงแล้วเราคาฉันกึกกึกอย่างเงี้ย
พี่ตามชุดก่อน ให้พี่ถุงนิดนึงไหม
มีพี่น้องแค่คนเดียวแต่เนี่ยเขามีลูกอยู่หลายคนให้เขาอยู่เถอะ
พี่น้องหนุ่มไปได้ หนูอยากใช้ชีวิตอีกนานพี่น้องหนุ่มใช้ผ่านชีวิตมาเยอะแล้ว พี่น้องหนุ่มไปได้เลยใช้ชีวิตมาคุ้มแล้วผ่านมาหลายปีแล้ว
ให้เขาเรียกว่าแก่ก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นไงครับวันนี้
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบทั้งหมด 5 เซตแล้วค่ะ คอมเมนต์บอกได้นะคะว่าชอบลุคไหนมากที่สุด ลองไปทายดูนะคะ วันนี้ที่มาขาย product อะไร
ซึ่งวันนี้เรามาถ่ายสับปากก็คือทั้ง2พรีเซนเตอร์เลยก็รอติดตามกันเนาะ
ค่ะก็ทั้งสองอันเลยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องพิมพ์นิยมด้วยนะคะ
เอา
สับปากหวานเจี๊ยบค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย